สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้ค่ะมาริพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติ Nantahala นะคะทุกคนเห็นไหมคะ เป็นลำธารนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จะเป็นน้ำเนี่ยที่ไหลไปเลียบไปกับภูเขาเลยนะคะ ที่นี่ธรรมชาติสวยงามมากๆ แล้วก็ trail ตรงนี้นะคะเขาอนุญาตให้น้องหมามาได้ด้วยนะคะ เราก็เลยพาพี่พิวมานะ Hello, welcome back to my channel. Today we are in Nantahala National Park. This is a waterfall, not really waterfall, it's a river is along with the mountain. Yeah, here is trail allowed for the dog. That's why I bring cucumber with me. Okay, let's see. It's beautiful. I will try to take a video natural for everybody. ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวมาริจะพยายามถ่ายวิดีโอนะคะ ให้เห็นหลาย ๆ จุดเลยนะคะ ทุกคนเพื่อให้เพื่อนๆได้มีความรู้สึกว่าเหมือนได้มาอุทยานแห่งชาติกับมาริเลยนะคะ สวยสุดๆเลยทุกคน แล้วก็ดูสภาพผืนป่าที่นี่นะคะ สวยสุดๆเลย แล้วก็หินก็จะเป็นพวกมอสพวกอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปเลยนะคะสวยเนาะ สวยสุดๆเลยทุกคน สวยเนาะ เป็นลำธารที่ไหลเลียบไปกับภูเขานะคะ สวยมากๆเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ สวยจังเลย สวยไหมคะทุกคน ถ้าไม่มีมะลิจะสวยกว่าใช่ไหมคะ โอเคมะลิออกไป โอเค เพื่อนๆมารีไปแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มารีได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มารีไปแล้วค่ะ bye bye. Thank you for watching my video. Please click like, share, subscribe, and don't forget to hit the bell to get notification of my new videos. Bye for today. Bye bye. Bye ค่ะ สวยเนาะ.